สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมภานุพงศ์จากสวนเลิศรักนะครับผมห่างหายจากการทำคลิปไปนานแล้วนะครับผมพอดีติดภารกิจต่างๆวันนี้เดี๋ยว จะมาดูกวักพระพรหมป่าด่างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาแยกกันนะครับผมพอดี อยู่ในกระถาง มันงอก จนเต็มกระถางแล้วครับผมดกมากเลยหนอกระถางนี้น่าจะมี10กว่าต้นนะครับผมที่จะแยกเดี๋ยวเราทดลองมาแยกกันนะครับกวักพระพรหมป่าด่างนะครับผม ไม้ตัวนี้ ชอบ ที่ร่มลำไรแล้วก็ชื้นนะครับผมกระถางนี้ไม่มีหลุดด่างเลยนะครับผมก็คือมีด่างเกือบทุกหน่อนะครับผม ด่างมากบ้างน้อยบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแยกกันนะครับผมส่วนกระถางนี้เป็นกระถางเล็กนะครับผมก็มีหน่อเหมือนกัน เดี๋ยวลองแยกกระถางใหญ่ดูก่อนนะครับผมถ้าได้จำนวนเยอะก็เดี๋ยวกระถางเล็กเอาไว้แยกทีหลังนะครับผมกระถางเล็กน่าจะมี 2-3 หน่อนะครับผม เดี๋ยว มาเริ่มแยกกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยว มาดูวิธีการแยกกันนะครับผมแบบง่ายๆก่อนอื่นก็เอาถอดกระถางนะครับผมแล้วก็เอาใส่ในกะละมังจะใช้สายยางฉีด ล้างดินเกาะดินออกก่อนวัสดุปลูกออกก่อนหรือใช้บัวผมใช้บัวนะครับผม ล้างวัสดุปลูกออกเพื่อจะให้เห็น ส่วนของโคนต้นนะครับผมและตัวรากเพื่อจะได้แยกง่ายนะครับผมก็เขย่าดินออก ก่อนนะครับผม เขย่าแล้วก็ล้างไปนะครับผมล้างไปเรื่อยๆจนกว่าเห็นรายละเอียดของโคนต้นนะครับผม เพื่อจะได้แยกง่ายกัน กรีด ต้นขาดนะครับผมเพราะว่ามีจำนวนหลายต้นน่าจะ10กว่าต้นนะครับผมเดี๋ยวเราแยกดูแล้วลองมานับดูนะครับผมกระถางนี้ ปักพระพรหมก็ถือเป็นไม้มงคลตัวหนึ่งนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นปักพระพรหมป่านะครับผมแต่เป็นป่าด่าง เดี๋ยวลองมาแยกดูนะครับได้กี่ต้นเดี๋ยวผมก็เขย่าเขย่าดินหน่อยนะครับผม ดูว่า เขาจะมีกี่หน่อ ให้เราแยกขยายปลูกในสวนได้นะครับผม นี่ ผมเขย่าดินออกแล้วนะครับผมตอนนี้ดูได้ติดกันแน่นมากนะครับผมต้องค่อยๆแยกดู นับดูน่าจะมี10กว่าหน่อครับทั้งเล็กใหญ่เรียงกัน ต้อง รื้อยกกอครับผมเพื่อจะ ชำแล้วก็เดี๋ยวค่อยอบใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดู ว่าเราแยกแล้วจะได้กี่หน่อนะครับผมเดี๋ยวช่วงที่แยกผมอาจจะตัดรายละเอียดออกนะครับผมเพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะครับผมเดี๋ยวดูเราจะมาแยกกันได้กี่ต้นนะครับผมเดี๋ยวมาแยกดู สวยครับผมนี่กระถางนี้ไม่ได้แยกแล้วครับผมเพราะ เดี๋ยวไว้แยกวันหลังแล้วกันนะครับผมนี่ผมแยกมาแล้วครับผมได้ทั้งหมด15หน่อนะครับผมหน่อใหญ่ไซส์ตั้งแม่มี4หน่อนะครับผม นี่ก็ด่างสวยสวยนะครับ ด่างทุกต้นนะครับผมบางต้นก็มีเขี้ยวติดมาด้วยนะครับผม นี่ต้นที่2มีเขี้ยวด้วยนะครับผม เอาไว้ปลูกขยายได้นะครับผม ต้นที่3ออกหน่อเร็วออกไหลออกหน่อเร็วมากนะครับผมกวักพระพรหมป่าด่างครับผม นี่ไซส์ตั้งแม่ได้4พร้อมเขี้ยวนะครับผมส่วน ไซส์เล็กๆได้ผมนับดูได้11นะครับผม11หน่อ เล็กๆมียังเล็กแต่ก็แยกสามารถแยกชำได้ เดี๋ยวพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรา จะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำปูนแดงนะครับผมทิ้งไว้45นาที แล้วเดี๋ยวค่อยมา ทาปูนแดงแล้วก็ชำกันนะครับผมเดี๋ยวก็ แช่ไว้แบบนี้ครับผมเอาน้ำยาเร่งรากที่เรามีนะครับผมสูตรไหนก็ได้ แล้วก็น้ำปูนแดงนะครับผมแล้วผสม พอประมาณนะครับผมแล้วก็แช่ไว้ประมาณ45นาทีหรือ1ชั่วโมงหรือเยอะกว่านั้นก็ได้ส่วนเวลาที่เราแช่อยู่ก็ไปหาทำวัสดุปลูกหรือทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับผม ช่วงที่เราแช่ไว้เดี๋ยวก็ ไปทำวัสดุปลูกนะครับผมใช้วัสดุปลูกแบบง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันวัสดุปลูกว่าผมใช้อะไรนะครับผม เพราะว่ากวักพระพรหม ป่าค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับผมเป็นไม้ชอบชื้น ผมใช้วัสดุปลูกแบบง่ายๆนะครับผมใช้ดินหมักเก่า1ส่วน นะครับผม แล้วก็สตาร์เกิลจี แล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับผมขุยมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวสับละเอียดนะครับผมแช่น้ำไว้ก็ได้หรือจะไม่แช่ก็ได้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อเปลี่ยนเป็นวัสดุปลูกใช้กระถางไซส์นี้นะครับผมใส่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรากเต็มกระถางแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนที่หลังนะครับผม ครับผมใช้กระถางนี้ใส่ไปก่อนนะครับผม ก็เปลี่ยนวัสดุปลูกเสร็จแล้วก็เอาต้นที่ เราแช่น้ำยาเร่งรากได้เวลาแล้วครับผมมาทาปูนแดงตรงที่แผลแล้วก็ผึ่งลมไว้แห้งประมาณ15นาทีนะครับผมหรือจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับผมจนปูนแห้งแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปชำในกระถางนะครับผม นี่ครับผมได้มา15หน่อนะครับผมพอปลูกในสวนขยายไปเรื่อยๆนะครับผม ผึ่งลมไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เอามาชำใส่เรียบร้อยแล้วก็ได้มา15กระถางนะครับผมแล้วก็ ทีนี้ก็รดน้ำนะครับผมให้ชื้น ทั้งกระถางและใบเลยครับผมแล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่งแล้วนำไปอบ ในตะกร้าที่ ใส่ไว้ในถุงพลาสติกนะครับผมแล้ว รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับผม นี่รดให้ชุ่มไปเลย ครับผม แล้วปล่อยไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมให้ก้นกระถางแห้งหรือย้ายที่ทิ้งให้กระถางหมาดๆแล้วเอาไปอบในตะกร้านะครับผมที่ ใส่อยู่ในถุงพลาสติกอบไว้สักประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมใส่ไว้ แค่เต็มตะกร้าแล้วผูกรัดปากถุงพลาสติกให้แน่นนะครับผมแล้วก็อบ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมนี่สายพันธุ์อื่นนะครับผมแต่ทำตัวอย่างอย่างนี้นะครับผมทิ้งไว้สักประมาณ15 วันสำหรับฝักพระพรหมก็ใช้ได้แล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม